ถ้าเราพูดถึงเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนของญี่ปุ่น เราก็ต้องพูดถึง Kawasaki OH-1 หรือในชื่อนินจานะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ตรวจการลาดตระเวนทางทหารที่พัฒนาและผลิตโดยบริษัทคาวาซากินะครับ OH-1 หรือนินจา มันจะเข้าประจำการกับกองทัพบกของญี่ปุ่น ซึ่งก็ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นแรกที่ถูกพัฒนาขึ้นในญี่ปุ่นที่บอกว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ตรวจการลาดตระเวนนะครับ แต่มันก็สามารถโจมตีได้นิดหน่อย เพราะในช่วงที่ปฏิบัติการทำภารกิจ มันจะชอบติดอาวุธที่เป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ หรืออาจจะเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือนะครับ ซึ่งก็มีการเสนอ เอช โอ หนึ่ง หลายรุ่น ที่จะทำการอัปเกรดให้เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีนะครับ รวมถึงเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ แต่ก็ถูกยกเลิกไป ในปี สองพันสิบสี่ นะครับ OH-1 เข้าประจำการกับกองทัพญี่ปุ่นจำนวน สามสิบแปด ลำการพัฒนา OH-1 อยู่ในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ กองทัพของญี่ปุ่นได้พัฒนาข้อกำหนดสำหรับเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน โดยจะเป็นเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ โอ เอช หก ดี หลังจากนั้นบริษัทของคาวาซากิก็เป็นผู้ถูกเลือกและได้กลายมาเป็นโครงการ โอ เอช เอ็กซ์ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นได้ประกาศแผนที่จะพัฒนาโครงการ โอ เอช เอ็กซ์ ในช่วงเวลานั้นนะครับ มีคาวาซากิและมิตซูบิชิที่ได้ยื่นข้อเสนอไปในโครงการ โอ เอช เอ็กซ์ ทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริษัทของคาวาซากิได้เป็นผู้พัฒนาในโครงการ โอ เอช เอ็กซ์ นะครับ โดยที่คาวาซากิจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบในการผลิตเครื่องบิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่รวมถึงการพัฒนาระบบโรเตอร์ ส่วนประกอบที่เหลือนะครับถูกผลิตโดยมิตซูบิชิ การพัฒนาในโครงการ โอ เอช เอ็กซ์ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หลังจากนั้นในช่วงต้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ต้นแบบแรกของ โอ เอช หนึ่ง ได้ถูกเปิดตัวในวันที่ หก สิงหาคม ซึ่งมันเป็นหนึ่งในต้นแบบแรกที่จะมีทั้งหมด สี่ ลำ หลังจากนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ต้นแบบแรกที่มีทั้งหมด สี่ ลำ ถูกพัฒนาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งต่อมานะครับ โอ เอช หนึ่ง ที่มีอยู่ สี่ ลำ ถูกส่งไปยังสำนักงานกลาโหมของญี่ปุ่น เพื่อทำการทดสอบการใช้งาน การทดสอบเครื่องบินต้นแบบนะครับ เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และชั่วโมงบินของการทดสอบ โอ เอช หนึ่ง มีชั่วโมงบินรวม สี่ร้อย ชั่วโมงในการทดสอบ โดยที่การทดสอบนะครับ จะเน้นไปที่การบินเป็นหลัก และทดสอบการทำงานในช่วงภารกิจ ที่รวมถึงการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ แต่ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ กองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น มีความสนใจในการพัฒนาเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ โดยที่จะเข้ามาแทนที่ เอ เอช หนึ่ง Cobra ที่สร้างโดยบริษัทฟูจิ แต่มีข้อเสนอให้ผลิตในอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น ทำให้หลังจากนั้นนะครับ มีการดัดแปลง โอ เอช หนึ่ง ที่ใช้ชื่อว่า เอ เอช สอง ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กองทัพของญี่ปุ่นนะครับกำลังศึกษาอย่างจริงจังที่เกี่ยวกับการอัปเกรด โอ เอช หนึ่ง ซึ่งมีความต้องการให้เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตี โดยที่มันจะถูกอัปเกรดระบบเครื่องยนต์ใหม่ เอ เอช สอง ที่จะมีการอัปเกรดจะได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์ที่อัปเกรดใหม่ และเพิ่มระบบอาวุธใหม่ที่ไม่ใช่แค่ระบบอาวุธการโจมตีรถถังนะครับแต่ก็มีการเปลี่ยนแผนเพราะจะแทนที่ด้วย เอ เอช หกสิบสี่ Apache ในการทำภารกิจโจมตีแทนที่ผลิตขึ้นในญี่ปุ่นนะครับ ในปี สองพันห้า นะครับ คาวาซากิได้เสนอให้มีการพัฒนา โอ เอช หนึ่ง ซึ่งจะเป็นรุ่นย่อยที่ใช้งานจริง เพราะในช่วงเวลานั้นนะครับ กองทัพของญี่ปุ่นมีโครงการที่ชื่อว่า ยู เอช เอ็กซ์ ที่กำลังจัดหาเฮลิคอปเตอร์ใหม่ที่จะเข้ามาแทน ยู เอช หนึ่ง เจ ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่สร้างโดยฟูจิและ หนึ่ง เจ กำลังล้าสมัยในรุ่นที่คาวาซากิเสนอมานะครับ โอ เอช หนึ่ง จะถูกใช้ในการอัปเกรดใหม่ โดยที่จะมีการอัปเกรดห้องนักบินใหม่ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนเครื่องบิน อัปเกรดระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์ ซึ่งมันก็ยังมีประสิทธิภาพในระดับเดียวกันกับ โอ เอช หนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในปี สองพันหก กองทัพของญี่ปุ่นได้ทำการอนุมัติในการพัฒนาโครงการนี้ และผู้พัฒนาเครื่องยนต์ในรุ่นใหม่นี้คือ มิตซูบิชิ นะครับ และรหัสเครื่องยนต์ใหม่คือ ที เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ ซึ่งมันจะทรงพลังกว่า โอ เอช หนึ่ง ที่มีการพัฒนาก่อนหน้า และในปี สองพันเจ็ด มีรายงานว่า โอ เอช หนึ่ง ที่มีการอัปเกรดใหม่กำลังเน้นใช้งานจริงแล้วนะครับ จนมาถึงปี สองพันสิบสอง บริษัทของคาวาซากิได้เสนอแผนใหม่ของการพัฒนาโครงการ ยู เอช เอ็กซ์ เพิ่มเติม แต่ก็ยังใช้เทคโนโลยีของ โอ เอช หนึ่ง นะครับทำให้ในปี สองพันสิบห้า กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นได้มีการอนุมัติข้อเสนอในรุ่นอัปเกรดที่จัดขึ้นภายในประเทศนะครับ และในช่วงต้นปี สองพันเจ็ด คาวาซากิได้ยืนยันเกี่ยวกับการอัปเกรดใหม่ในรุ่น โอ เอช หนึ่ง ที่อัปเกรดความสามารถให้มันมีความคล่องตัวมากขึ้นและความเสถียร ซึ่งรวมถึงพิสัยการบินของ โอ เอช หนึ่ง ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดเครื่องยนต์ ที เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ และยังเสนอเครื่องยนต์ทางเลือกสำหรับ โอ เอช หนึ่ง เครื่องยนต์จะมีรหัส ที แปดร้อย และ เอ็ม ที อาร์ สามเก้าศูนย์ นะครับช่วงปลายปี สองพันแปด บริษัทของคาวาซากิมีแผนที่จะเพิ่มปริมาณในการบรรทุกให้กับ โอ เอช หนึ่ง การออกแบบ โอ เอช หนึ่ง โอ เอช หนึ่ง หรือนินจานะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ตรวจการแบบที่นั่งคู่และเครื่องยนต์คู่ ซึ่งมันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีลำตัวแคบและมีปีกสั้น และมันจะมีล้อที่ไม่สามารถเก็บได้นะครับ โอ เอช หนึ่ง เหมาะสำหรับภารกิจตรวจการติดอาวุธรวมถึงภารกิจคุ้มกัน ระบบของมันนะครับ จะมีระบบนักบินอัตโนมัติที่มาพร้อมฟังก์ชันควบคุมการบิน ห้องของนักบินจะมีจอแสดงผลหลายจอ การที่มีจอแสดงผลหลายจอนะครับ มันช่วยลดภาระให้กับนักบินสองคน เครื่องยนต์ของ โอ เอช หนึ่ง ได้รับการติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ป ที เอส หนึ่ง จำนวน สอง เครื่อง ที เอส หนึ่ง นะครับ ได้รับการติดตั้งระบบควบคุมเครื่องยนต์แบบดิจิทัล ขับเคลื่อนโรเตอร์หลักแบบคอมโพสิต สี่ ใบพัด พร้อมดุมโรเตอร์แบบไม่มีตลับลูกปืน ซึ่งมันก็ถูกติดตั้งโรเตอร์หางแบบปิดนะครับ และใช้ใบพัด แปด ใบ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพในการลดเสียงและลดการสั่นสะเทือน ระบบเซ็นเซอร์ของ โอ เอช หนึ่ง ได้รับการติดตั้งระบบเซ็นเซอร์ออปติกไฟฟ้า ติดตั้งอยู่ด้านบนของหลังคานะครับ ที่จะอยู่ด้านหน้าของโรเตอร์ เซ็นเซอร์นี้นะครับ ประกอบไปด้วยอินฟราเรดและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ และกล้องที่แสดงผลบนจอของนักบิน ใต้ปีกของ โอ เอช หนึ่ง นะครับ จะมีจุดยึด สี่ จุดสำหรับการบรรทุกของและระบบอาวุธ จุดยึดนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้ หนึ่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัม และสามารถบรรทุกขีปนาวุธแบบนำวิถีพื้นสู่อากาศได้ สี่ ลูก ที่จะติดตั้งอยู่ในจุดยึดภายนอก และจุดยึดภายใน สามารถติดตั้งถังเชื้อเพลิงเพื่อเพิ่มพิสัยการบินได้ ที่ไม่จำเป็นต้องบรรทุกอาวุธไปเยอะนะครับ เพราะปกติมันจะทำภารกิจลาดตระเวน จึงไม่จำเป็นต้องบรรทุกอาวุธไปเยอะ และในต้นปี สองพัน นะครับ โอ เอช หนึ่ง รุ่นมาตรฐานลำแรกถูกส่งให้กับกองทัพของญี่ปุ่น ที่มันจะเข้ามาแทน โอ เอช หก ดี นะครับ โอ เอช หนึ่ง นะครับจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน ส่วน เอ เอช สอง นะครับจะเป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ถูกอัปเกรดใหม่ แต่มันถูกแทนที่ด้วย เอ เอช หกสิบสี่ Apache ลักษณะของ โอ เอช หนึ่ง นะครับมีนักบิน สอง คนนะครับ โดยจะเป็นนักบิน หนึ่ง คนผู้สังเกตการณ์หนึ่งคน ความยาวของ โอ เอช หนึ่ง สิบสอง เมตร และมีความสูง สามจุดแปด เมตร น้ำหนักเปล่า ห้าพันสี่ร้อย ปอนด์ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักขึ้นบินสูงสุดนะครับ แปดพันแปดร้อยสิบแปด ปอนด์ หรือประมาณ สี่พัน กิโลกรัม เครื่องยนต์ Mitsubishi Turboshaft ที เอส หนึ่ง เอ็ม สิบ จำนวน สอง เครื่อง ให้แรงม้าต่อเครื่อง แปดสิบ เก้าร้อย แรงม้า โอ เอช หนึ่ง จะมีความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วปกติของการบินนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง หรือ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และพิสัยการบินของ โอ เอช หนึ่ง สามร้อยสี่สิบ ไมล์ หรือประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรและเพดานบินสูงสุดประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสิบ ฟุต หรือประมาณ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ เมตร ซึ่งก็สามารถติดระบบอาวุธได้ด้วย โดยที่จะมีจุดยึด สี่ จุดที่สามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้ และติดตั้งถังเชื้อเพลิงเสริม ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รัฐบาลญี่ปุ่นได้ตัดสินใจที่หาเครื่องบินใหม่มาแทนที่ โอ เอช หนึ่ง จำนวน สามสิบสาม ลำนะครับ โดยที่ เอ เอช หกสิบสี่ ดี จะเข้ามาประจำการแทนที่นะครับ จำนวน สิบสอง ลำ และก็มี เอ เอช หนึ่ง เอส จำนวน สี่สิบเจ็ด ลำ และ ยู หนึ่งสองห้า เอ จำนวน ยี่สิบหก ลำ ในรุ่นนี้จะเป็นยานบินไร้คนขับนะครับรัฐบาลของญี่ปุ่นมีแผนที่จะเพิ่มงบประมาณด้านป้องกันประเทศจาก หนึ่งจุดยี่สี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในงบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เพิ่มขึ้นเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบ ปี และญี่ปุ่นนะครับตัดสินใจที่จะปลดระวางเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินรุ่นอื่นด้วย ซึ่งเป็นความพยายามเพื่อที่จะใช้งบประมาณด้านการป้องกันประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ โอ เอช หนึ่ง เอ นะครับสำหรับความคิดผมแล้ว ถ้ามันได้อัปเกรดให้เป็นเครื่องบินโจมตีที่มีการอัปเกรดอย่างเต็มประสิทธิภาพ มันก็คงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ดีที่สุด เพราะนี่แค่เป็นเครื่องบินลาดตระเวนนะครับยังสุดขนาดนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ